สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมารีวิวคันข้างหลังนี้เลย เป็นในส่วนของ TOYOTA ALTIS นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ปี สองพันสิบแปด เลยนะ แถม Minor Change เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้นะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ค่างวดในการผ่อนนะคะ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ยังว่างๆอยู่นะคะ เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ ให้ลูกค้าเห็นกันแบบจะๆแล้วก็แรกๆที่เข้ามาเลย ไปชมรถกันค่ะพามาชมรอบคันของคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ปี สองพันสิบแปด Minor Change เรียบร้อยเลยนะคะ จากเจ้าของคนเดิมนะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้เลขไมล์นะคะ น้อยมากๆเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน เท่านั้นเอง ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาชมตัวรถจริงนะคะ บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ย่านมีนบุรี เข้ามาชมตัวรถจริงกันก่อนได้นะคะ คันนี้ก็ยังว่างๆอยู่มาเทสขับก่อนได้เลยถัดมาเลยนะคะสำหรับเจ้าของคนเดิมนะคะเขาติดตั้งนะคะ ในส่วนของไฟ daytime นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะ คันนี้ก็ถือว่าวัยรุ่นก็ใช้ได้วัยทำงานก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะค่างวดในการผ่อนก็ถือว่าถูกมากๆด้วยนะคะ เพียงหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้าฟรีดาวน์นะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ติดประวัติติดบูโรถามว่าออกได้ไหมออกได้เหมือนกันนะคะ ดันทุกเคสนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าได้ไฟนะคะ เป็นไฟ multi-reflector กระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ แตกต่างจากโฉมเดิมค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน ป้ายทะเบียนนะคะ ลูกค้าได้เป็น แปดกไก่บใบไม้ สองหกสามหก ป้ายกรุงเทพแบบนี้เลย รอบคันของคันนี้นะคะ ก็ได้อีกหนึ่งคันที่เป็นสีหายาก แล้วก็นานๆทีจะเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยสำหรับยางได้ปี สองพันสิบแปด นะคะ สัปดาห์ที่หก ตัวยางก็เป็นยางของดันลอปด้วยนะคะ ดอกยางก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกประมาณสักปีกว่าๆได้นะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับโลโก้นะคะ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ติดด้านข้างของตัวรถมาเรียบร้อยเลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงานเลย ตัวนี้นะคะคาดด้วยโครเมียมนะ ติดคิ้วกันสาดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย แล้วก็โลโก้ของกระจกนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ต้องมีโลโก้โตโยต้าตัวหนาๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำ ไม่เคยพลิกคว่ำหรือไม่เคยไฟไหม้มาอย่างแน่นอน กระจกนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะ ต้องมีโลโก้นะคะ แบบนี้เลย โตโยต้าตัวหนาๆแบบนี้เลยนะ สำหรับที่จับนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็คาดด้วยโครเมียมเงาๆเลยนะ เรามายางเส้นที่สองกันนะคะสำหรับยางเส้นที่สองก็ปี สิบแปด นะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบห้า เป็นยางของดันลอปเช่นเดียวกันนะคะ ดอกยางก็ยังแน่นๆนะคะ ตัวนี้ก็ติดสปอยข้างมาให้กับลูกค้านะคะ เรียบร้อยเลยนะ ด้านข้างของตัวรถก็คือแบบลูกค้าเอาไปใช้งานก็คือไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพราะว่าตัวรถนะคะ จากเจ้าของคนเดิมเขาแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุด หก จี Corolla Altis นะคะ มาพร้อมกับสปอยหลังนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย ด้านล่างก็ติดตั้งมาให้นะ แต่เจ้าของคนเดิมนะคะ มีกล้องหลังนะคะ ติดตั้งเดิมแท้จากโรงงานมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ป้ายทะเบียนนะคะ ไม่มีชำรุดหรือบุบเบี้ยวแน่นอน ทะเบียนก็เป็นทะเบียนเดิมด้วย โลโก้นะคะ โตโยต้านะคะ ที่กระจกแบบนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะ ตัวยางเส้นที่สามนะคะ ก็เป็นยางดันลอปเช่นเดียวกัน เป็นสัปดาห์ที่ สามสิบหก นะคะ แล้วก็ปี สิบแปด นะ ดอกยางก็ยังแน่นๆเหมือนเดิมเลย โลโก้โตโยต้าตัวหนาๆแบบนี้นะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักมาอย่างแน่นอนค่ะ มั่นใจรับประกันได้เลยนะคะ มีการันตีให้กับทางบริษัทด้วยนะคะ ถัดมานะคะ ยางเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่สี่ คันนี้ก็เป็นยางดันลอปนะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบหก ปี สิบแปด เช่นเดียวกันนะคะ ตัวแรกที่เอิญแจ้งไปอาจจะเป็นปี สามสิบหก นะคะ คือยางอะ รอบคันก็คือปีเดียวกันสัปดาห์เดียวกันเลยนะคะ ตัวน็อตนะคะ ห้ารูแบบนี้เลยนะ พร้อมโลโก้นะคะของ โตโยต้า นะคะ ที่สลักอยู่ที่แม็กนะคะ ตัวแม็กไม่มีชำรุดนะคะ ไม่มีร่องรอยการบุบหรือว่าบิดเบี้ยวเลย ตัวรถคันนี้นะคะ ก็เข้ามาชมตัวรถจริงกันก่อนได้เลยนะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ พาลูกค้าไปดูภายในคันนี้กันเลยดีกว่า พาลูกค้ามาดูนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ ลูกค้าได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหนึ่งฝั่งนะคะ พร้อมกับเลขไมล์นะคะ เพียง เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง สำหรับเลขไมล์ก็เป็นเลขไมล์เดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ ตัวคอนโซลด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยการติดสติกเกอร์ หรือว่าร่องรอยการขีดเขียนใดๆเลยนะคะตัวนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สี เบจ เบาะหนังสีเบจมาพร้อมกับปุ่มนะคะ ที่เป็น Engine Start ไม่ว่าจะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ ปรับอัตโนมัติด้วย ตัวนี้เป็นกระจกพับนะคะ แต่ว่านี้ปรับอัตโนมัติด้วยนะคะ ภายใน สำหรับภายในคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดสีเบจแบบนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวทำความสะอาดออกให้นะ เพราะว่าตัวรถเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนี้นะคะ คันนี้ก็ได้ที่จับนะคะ เป็นโครเมียมคาดแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นที่ปุ่มล็อกรถปลดล็อกภายในรถนะคะ เป็นออโต้นะคะสำหรับกระจกคนขับฝั่งอื่นก็กดได้เหมือนกัน แต่จะไม่ใช่ออโต้นะ คันนี้ถ้าปรับสภาพมานะคะ รับรองเลยนะคะ ว่าใหม่กริบมากๆเลย สำหรับคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นตัวจอ ตัวจออันนี้เจ้าของคนเดิมน่าจะไปเปลี่ยนเป็นจอมานะคะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ ที่ปรับหมุนมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได แล้วก็มาพร้อมกับตัวที่วางแก้วให้นะคะ สองฝั่งเลย มีที่อิงไหล่ให้นะคะ ใส่เหรียญได้ แล้วก็ใส่ของสัมภาระได้เลยนะ บอดี้ภายในค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ แล้วก็ได้ผ้ายางด้านล่างมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ คู่มือทุกอย่างก็ยังอยู่ครบ อยู่ให้กับลูกค้าครบเลย มีไฟส่องแผนที่ให้สองจุด กระจกนะคะ ไม่มีร่องรอยการแตกหรือชำรุด ตัวไฟก็ติดปกติเลย ทั้งคนขับและก็คนนั่งเช่นเดียวกัน บอดี้ภายในก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับด้านหลังนะคะ ที่เป็นเบาะหนังสีเบจเลยนะ สำหรับด้านหลังบอดี้ก็เยอะนะคะ แล้วก็ได้ผ้ายางนะคะ ติดตั้งมาให้นะคะ จากเจ้าของคนเดิม เดี๋ยวปรับสภาพให้ลูกค้ารับรองว่าใหม่กริบแน่นอน อยากให้ลองสตาร์ทรถดูไหมคะ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันเถอะ คันนี้เป็น engine start นะคะ เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลย อ่า เดี๋ยวลอง test แอร์ก่อน เขาบอกว่า โตโยต้านะคะ ขึ้นชื่อเรื่องการแบบตัวแอร์ เพราะว่าแอร์เย็นมาก เดี๋ยวลองแอร์ เดี๋ยวเอิญลองให้เองนะคะ บอกเลยว่าเครื่องภายในนิ่มมากๆนะคะ เมื่อกี้นี้เอิญลองขับมา test ตรงนี้อยู่นะคะ ก็ถือว่า นิ่ม สุดๆ ตัวจอนะคะ ก็จะขึ้นประมาณนี้เลย จอนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัววิทยุ ใช้งานปิดใช้งานได้นะคะ ตัวนี้สัมผัสได้ด้วยนะคะ ก็คือติดตั้งมาให้จากเจ้าของคนเดิมนะคะ คันนี้เขาเปลี่ยนนะ เขาน่าจะถอดออกแล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่ใส่ลงไปเลยนะคะ อ่า ก็ได้เป็นในส่วนของตัวเบรกมือให้นะคะ ตรงกลาง มีตัวกันลื่นติดตั้งมาให้ภายในรถเรียบร้อย โอ้โห เออรับรองรับประกันเลยค่ะลูกค้า แอร์อย่างเย็น แอร์เย็นมาก ขนาดองศาด้านนอกนะคะ คือก็ยี่สิบเก้าองศา แต่ว่าภายในก็ถือว่า เย็นเลยแหละ เย็นมากๆ ถ้าลูกค้าไม่เชื่อต้องลองมา test แอร์ดูนะคะ เพราะว่าตัวแอร์ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะสำคัญในการใช้งานรถเลย โอเค เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ด้านหลังของคันนี้กันดีกว่า ไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันด้วย แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังของคันนี้กันเลย ไปกัน พามาชมนะคะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังของคันนี้กันเลยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้ในส่วนของแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้ด้านหลังเรียบร้อยเลยนะคะ โครงสร้างนะคะ ฝากระโปรงรถคันนี้นะคะ ก็เป็นฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ต้อง ตัวน็อตไม่มีรอยขยับไม่มีรอยไขแบบนี้เลยนะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยโดนชนท้ายหนักมาอย่างแน่นอน ถามว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากเอาให้มั่นใจเลยให้ชัวร์เลยนะคะ ก็ สามารถนะคะเช็ครถคันนี้ได้เลยนะ คือลูกค้าการันตีได้อะว่าบริษัทอะค่ะ ให้ลูกค้าเช็คได้เลยอะค่ะ แล้วก็มั่นใจมากๆด้วยนะคะว่ารถที่ได้เข้ามานะคะ ก็คุณภาพเกรด A แน่นอน คัดเกรด A มาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ก็ได้ผ้ายางที่ติดตั้งด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ เดี๋ยวเอิญดูในส่วนของแม่แรงแล้วก็ถุงเครื่องมือให้นะ เพราะว่าตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ แต่ให้ลูกค้าเห็นกันจะๆเลยนะคะ ว่าไม่มีการบุบ ชำรุดหรือเบี้ยวแน่นอน เป็นรถที่น่าใช้งานนะคะ เพราะว่าราคาก็ถือว่าจับต้องได้แล้วก็ไมล์น้อยด้วย คันนี้ได้เลขไมล์น้อยได้ทั้งปีใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ โครงสร้างเดิมทั้งคันเลยนะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ลูกค้าชมกัน ขออนุญาต แบกแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า มาชมกันนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ แต้มสีจากโรงงานเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อการันตีว่าไม่เคย ตัดต่อตัวถังแน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณภาพตัวรถที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ บอกเลยว่าการันตีว่าคันนี้สวยจริงๆ คุณภาพเดิมๆนะคะ ตัวน็อตไม่มีน็อตหายไม่มีน็อตหลวมไม่มีน็อตขยับเลยนะคะ เม็ดอาร์คก็เรียงกันสวยๆนะคะ แบบนี้เลย ที่ครอบแบตนะคะ ก็เดิมแท้จากโรงงานนะคะ แต้มสีจากโรงงานมาเรียบร้อยเลยนะ ให้ดูนะคะ โครงสร้างภายในนะคะ ตัวน็อตไม่มีน็อตหาย ไม่มีน็อตหลวม ไม่มีน็อตขยับนะคะ โครงสร้างก็เดิมๆเช่นเดียวกัน เม็ดอาร์คก็อยู่ครบ ตัวน็อตนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ ฝากระโปรงรถนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ตัวฝากระโปรงรถก็ไม่มีน็อตที่หายไปเช่นเดียวกัน แผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างก็อยู่ครบเลย ให้ดูอีกฝั่งนะคะ ในส่วนของตัวน็อตนะ น็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีน็อตหาย ไม่มีน็อตหลวม ไม่มีน็อตขยับเลยนะคะ เป็นบอดี้ที่ก็ถือว่ายังเดิมๆ แล้วก็ครบเครื่อง โครงสร้างภายในทุกอย่างก็เดิมๆ เช่นเดียวกัน สำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะเข้ามาชมตัวรถจริงนะคะ บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ย่านมีนบุรี วันนี้นะคะเอิญพามาดูรถที่เข้าใหม่นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของโกดังด้วยนะคะ เพราะว่ามีรถเข้าใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็เป็นออติสคันนี้ก็เข้าใหม่สีหายากเช่นเดียวกัน เป็นที่ต้องการสำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่กำลังหารถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ราคาถูกนะคะ คุณภาพเกรด A นะคะ เป็นรถที่คัดเกรด A เข้ามาเรียบร้อยเลยนะ เข้ามาชมตัวรถจริงกันก่อนได้เลยนะคะ นัดเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะ หรือแชทไลน์ผ่านเบอร์โทร เบอร์นี้ได้เลยนะ ก็จะเป็นไลน์ส่วนตัวของเอิญเองนะคะ คันนี้ก็ยังว่างๆอยู่นะคะ รอลูกค้านะคะ เข้ามาจับมาจองกันนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไป ขอบคุณค่ะ